เคยกันไหมครับ หลายครั้งที่เราเทรดถูกทางกำไรเนี่ยได้เยอะราคาวิ่งขึ้นสูงเลย แต่อยู่ดีๆครับ หันมามองหน้ากราฟอีกที ลงมาโดน stop loss แล้ว จากกำไรที่เราควรจะได้กลายเป็นกำไรทิพย์ซะงั้นรวมไปถึงขาดทุนด้วย ซึ่งในโลกของการเทรดเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนคงเจอปัญหานี้มาไม่น้อยเลยครับ เจอกันบ่อยด้วย อย่างตัวพี่แชมป์เองเนี่ยก็เจอบ่อยครับ เราด้วยความปกติเราเป็นคนชอบ run trend ใช่ไหมเราอยากจะกินคำใหญ่ๆไม่ใหญ่ พอ run ไปสักพักไม่ยอมเก็บกำไรไม่ยอมทำอะไร ราคาลงมาโดน stop loss ก็เอาไปกำไรที่ควรจะได้เยอะๆเนี่ยกลับหายไปหมด จากการที่เราเนี่ยพยายามจะ run trend ขึ้นไปแบบไม่มีการปกป้องกำไรเลย ซึ่งสำหรับใครที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่ แล้วอยากที่จะแก้ไขวันนี้นะครับพี่แชมป์มีเทคนิคนึงที่จะมาช่วยปกป้องกำไรของเรานะไม่ให้เป็นกำไรทิพย์นั่นคือเทคนิคการวางจุดเก็บกำไรครับ จากหนังสือ Think and Trade Like a Champion ของ Mark Minervini มีการพูดถึงจุดเก็บกำไรไว้อย่างน่าสนใจเลยครับ จุดเก็บกำไรหรือที่เรียกภาษาอังกฤษว่า stop bag คือจุดที่เราต้องการปกป้องผลกำไรที่เราต้องการ และมีการปล่อยให้ราคาของสินทรัพย์นั้นเหวี่ยงตัวได้ ตราบใดที่ราคายังเทรดเหนือระดับจุดเก็บกำไรอยู่ ถ้าจะให้ยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยผมขอพามาดูในส่วนของกราฟของตัว bitcoin ละกันครับ จากในภาพเนี่ยเราจะเห็นว่ากราฟของ bitcoin เนี่ยมีการไล่ step นะครับ คือมีการ break high ก่อนหน้า และเกิดการยก high ยก low แล้วก็ยก high อีกครั้ง ซึ่งเป็นการบ่งบอกถึงแนวโน้มที่อาจจะทำให้กราฟเนี่ยเป็นเทรนขาขึ้นได้ ดังนั้นเนี่ยเวลาเงื่อนไขของมันเนี่ยเวลาที่เราเข้าเทรดเราก็ต้องวางแผนก่อนใช่ไหมครับว่าเราจะเข้าบริเวณไหน stop loss บริเวณไหน จากในภาพเนี่ยเราจะเห็นว่าจุดที่เราน่าจะเข้าเนี่ยก็คือโซนนี้แหละ เพราะเป็นจุดที่มี demand zone ก่อนหน้ารองรับไว้อยู่ใช่ไหมครับเนี่ยโซนกรอบเนี่ยได้หมดเลยนะครับส่วนจุด stop loss เนี่ยก็จะเป็นจุดนี้ครับก็จะเป็นการวางที่ใต้ low ก่อนหน้า ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดราคาลงมาโดนที่ low ก่อนหน้าใช่ไหมครับหรือราคาประมาณเนี่ยสองหมื่นห้าพันเก้าร้อย กว่าๆเนี่ยตรงนี้จะเป็นจุดที่เราจะทำการ stop loss ออกอ่าผมขอตั้งไว้เลยแล้วกันว่าเป็นจุด stop loss นะครับหรือ เอส แอล ในส่วนของราคาเข้าเนี่ยเราอาจจะเลือกจุดเข้าจุดบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นจุด entry นะครับอ่าวางไว้แบบนี้ อันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่งของเวลาที่ทุกคนไปเทรดเลย ทีนี้เวลาที่สมมุติถ้าราคามีการปรับตัวขึ้นไปต่อนะครับอ่ะเราเห็นเนาะราคามีการปรับตัวขึ้นไปต่อแล้ว อาจจะห่างจากจุด เอส แอล เนี่ยเรียกได้ว่าประมาณเกินหนึ่งเท่าเป็นต้นไป โดยหลักปกติหลายคนก็จะเริ่มครับนำ เอส แอล ขึ้นมาวางบังหน้าทุนนะครับเป็นการบังหน้าทุนปกป้องไม่ให้เราเนี่ยเกิดการขาดทุน ถ้าราคามีการตบไหลลงมาครับในโซน เอส แอล ปุ๊บก็จะเป็นการเก็บกำไรนิดนึงเพื่อปกป้องไม่ให้ราคาลงมาโดนเลยจุด entry นั่นเองครับก็จะเป็นวิธีเนาะอันนี้คือ step ที่สองส่วนจุดเก็บกำไรเนี่ยสุดท้ายครับเขาจะวางไปที่ step ที่สามครับนั่นคือเมื่อราคาเนี่ยมีการวิ่งต่อนะครับวิ่งต่อปึ๊บ นี่ครับวิ่งต่อขึ้นไป แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยโอเค เราพอใจกับระดับกำไรแล้วกำไรเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่เนาะ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบ entry กันมานะขึ้นมาเลยประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ในโซนนี้เราพอใจแล้วเป็นจุดที่เราต้องการที่จะรู้สึกว่าอ่ะถ้าได้ประมาณนี้ฉันโอเคแล้ววันนี้ก็สามารถที่จะเอา stop loss ครับขึ้นไปวางณจุดนี้ได้เลย ก็จะเป็นการวางจุดเก็บกำไรครับและทีนี้เนี่ยพอกราฟขึ้นไปแล้วใช่ไหมขึ้นไปแล้วแบบนี้เราสามารถปล่อยให้กราฟเนี่ยวิ่งไปในตรงไหนก็ได้ หรือจะเป็นเป้า target ไกลๆของเราก็ได้ครับเพื่อที่จะลุ้นให้กราฟไปต่อนะครับก็ดูนะครับเนี่ยภาพเนาะถ้าตราบใดที่กราฟไม่ไหลลงมาชนบริเวณจุดเก็บกำไรเนี่ยเราก็ยังจะปล่อยให้กราฟมันวิ่งไปได้ครับเนี่ยเราวิ่งไปต่อนะครับก็แล้วแต่เราเลยว่าสุดท้ายแล้วเราจะไปตั้ง ที พี ที่ตรงไหน ทีนี้หลายคนก็คงสงสัยนะครับว่าไอ้จุดเก็บกำไรเนี่ยมันเอาไปตั้งตรงบริเวณที่เราพอใจตรงไหนก็ได้หรอใช่ไหมอาจจะเป็นตรงเนี้ยเรารู้สึกว่าได้กำไรเยอะและเราก็เก็บ ที พี อะไรอย่างนี้หรอนะครับเราก็ปล่อยให้กราฟที่เหลือวิ่งต่อจะไปตั้งจุดเก็บกำไรอีกทีตอนที่มันขึ้นไปเยอะๆอีกทีตรงไหนค่อยไปว่ากันใช่ไหมอาจจะเป็นแบบนี้หรอจริงๆก็ต้องบอกว่าใช่ครับมันสามารถทำแบบนี้ได้แต่ในหนังสือครับก็มีเขียนหลักการเอาไว้อีกสองหลักการครับที่ให้เราเนี่ยเอาไปไว้ในการวางจุดเก็บกำไรแบบเป็นระบบมาดูที่วิธีที่หนึ่งกันก่อนนั่นคือวิธีการวางจุดเก็บกำไรไว้ที่เปอร์เซ็นต์กำไรเฉลี่ยของเรานะครับจากสถิติที่เราเก็บมาเนี่ยเปอร์เซ็นต์กำไรเฉลี่ยที่เราได้ในกราฟนั้นๆเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับเราสามารถที่จะเลือกวางจุดเก็บกำไรไว้ได้ครับยกตัวอย่างเช่นอย่างเช่นตัว btc เนี่ยผมอาจจะมีการเทรดเฉลี่ยปกติแล้วแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยการเทรดเฉลี่ยของเราเนี่ยอย่างน้อยๆเนาะมันได้กำไรเฉลี่ยประมาณสถิติของเราเก็บมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยเราก็ก่อนที่ราคาจะขึ้นไปถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เราลาก ไว้ก่อนเลยครับไว้ไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นี่ครับแล้วเมื่อราคาเนี่ยมีการขึ้นไปถึงใช่ไหมขึ้นไปถึงแล้วต้องรอให้มันวิ่งเลยไปก่อนนะครับเนี่ยอาจจะรอให้ราคามันวิ่งเลยไปสักประมาณแบบอาจจะเป็นช่วงสักสิบห้านี่ครับอาจจะเป็นช่วงสักสิบสองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยขึ้นไปอีกหน่อยนี่ครับขึ้นไปอีกหน่อยปึ๊บเนี่ยขึ้นไปสัก สิบสองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราค่อยยกครับตัว stop loss เนี่ยมาวางที่จุดเก็บกำไรแบบนี้ก็ทำได้เป็นการล็อกเหมือนเป็นการล็อกสถิติการเทรดของเราว่าเอ้ยโดยปกติต่อการเทรดต่อ per trade ของเราเนี่ยเปอร์เซ็นต์กำไรมันอยู่ประมาณนี้นะครับก็จะพัฒนาต่อไปได้ก็อนาคตถ้าเรารู้สึกเก่งขึ้นอยากจะเพิ่มอัตราการชนะขึ้นก็ค่อยๆขยับจุดเก็บกำไรขึ้นไปก็ได้ครับเป็นตัววัด performance ของเราแล้วมาดูที่วิธีที่สองบ้างครับนั่นคือการคิดจากจำนวนเงินที่เราได้ต่อการเทรดนั้นๆเลยครับยกตัวอย่างเช่นอย่างเช่นคุณเนี่ยมีการระบุไว้แล้วว่าต่อวันเนี่ยในการเทรดคุณอยากทำกำไรได้ประมาณหนึ่งร้อยเหรียญ พอราคาเนี่ยสมมุติว่าในกราฟนั้นเนี่ยมันมีการวิ่งขึ้นไปเนาะแล้วราคามันทะลุเกินหนึ่งร้อยเหรียญขึ้นไปแล้วอาจจะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะเป็นกำไรนะเราก็เอาสามารถเอาจุดเก็บกำไรเนี่ยนะครับเอา stop loss เนี่ยไปวางปิดตรงบริเวณที่เราได้กำไรร้อยเหรียญไว้ได้เลยเพื่อเป็นการล็อกกำไรว่าวันนั้นอย่างน้อยๆเนี่ยฉันได้ละร้อยเหรียญนะครับก็เป็นลักษณะนี้ก็ได้โดยทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องเข้าใจก่อนว่าจุดเก็บกำไรหรือ stop back เนี่ยไม่ใช่ trailing stop นะครับ trailing stop เนี่ยจะมีข้อแตกต่างจากจุดเก็บกำไรอยู่เยอะเลยโดยปกติถ้าเรามาดูที่ตัวกราฟเนี่ย trailing stop เนาะสมมุติว่าเราใช้เป็นระบบง่ายๆอย่างเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เมื่อราคาเนี่ยสมมุติเรามีการซื้อแล้วเราวาง stop loss ไว้ก่อนตรงนี้ใช่ไหมครับราคามีการเราซื้อไว้แล้วแล้วราคามีการพุ่งขึ้นต่อฟึบนะครับพุ่งขึ้นต่อจะเห็นเนาะว่าเราสามารถใช้ตัวเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ สีส้มเนี่ยเป็นตัววางจุด trailing stop ได้คือเมื่อราคาเนี่ยมีการวิ่งหลุด อี เอ็ม เอ ห้าสิบ มาตรงนั้นเป็นจุดที่เราโอเค stop loss กำไรก็ได้อันนี้จะเป็นวิธีการใช้ trailing stop ใช่ไหมครับต่างจากจุดเก็บกำไรที่เป็นการล็อกณบริเวณเป้าหมายเลยที่เราต้องการจะเก็บใช่ไหมว่าเออ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราต้องการจะล็อกแล้วได้ร้อยเหรียญแล้วเราต้องการจะล็อกแล้วอย่างเงี้ยถ้าเป็น trailing stop ก็คือเราก็จะปล่อยไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันหลุดอ่าอย่างเงี้ยยังไม่หลุดใช่ไหมอ่าก็มาดูอ่าอย่างเงี้ยประมาณอันนี้ก็ยังกึ่งๆเกือบจะหลุดใช่ไหมอ่านึกว่าหลุดแล้วอันนี้ครับอย่างเงี้ยหลุดแล้วอ่าอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นการออกอ่าซึ่งจริงๆสามารถใช้ร่วมกันได้นะโดยการที่เราล็อกกำไรด้วยจุดเก็บกำไรก่อนแล้วที่เหลือเนี่ยนะครับพอราคามันขึ้นไปเรื่อยเนี่ยค่อยใช้ตัว trailing stop ในการที่จะช่วยเก็บกำไรตอนราคามันขึ้นต่อหลังจากที่ถึงจุดเก็บกำไรแล้วก็ได้แบบนี้ก็สามารถประยุกต์ใช้ร่วมกันได้เหมือนกันครับหวังว่าเพื่อนๆชาว I Learn A Lot นะครับน่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็อยากให้ทุกคนลองนำเทคนิคนี้เนี่ยเทคนิคจุดเก็บกำไรเนี่ยไปประยุกต์ใช้กับการเทรดของตัวเองไปพัฒนาการเทรดของตัวเองครับแล้วถ้าเกิดลองใช้แล้วได้ผลลัพธ์เป็นยังไงใครฟังคลิปนี้อาจจะลองใช้วันนี้เลยนะได้ผลลัพธ์เป็นยังไงรู้สึกว่าเออมันเหมาะกับการเทรดของเราไหมเหมาะกับเทคนิคของเราไหมสามารถพิมพ์มาคุยมาบอกมาแชร์ให้เพื่อนๆรู้ข้อดีข้อเสียกันได้นะครับและยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เคยใช้เทคนิคนี้อยู่แล้วเคยใช้แล้วก่อนหน้านี้เนาะสามารถมาพิมพ์บอกกันได้ครับพิมพ์คุยกันได้จะได้เป็นวิทยาทานให้กับตัวผมเองรวมถึงเพื่อนๆท่านอื่นๆด้วยที่เข้ามาอ่านหาความรู้กันและสำหรับใครนะครับที่อยากจะคุยเกี่ยวกับเรื่องการเทรดต่างๆเนี่ยตอนนี้พี่แชมป์มีกลุ่มที่เอาไว้พูดคุยการเทรดอยู่สองที่ด้วยกันที่แรกนะครับนั่นคือกลุ่ม ไลน์ นะครับ Wave หนึ่งสองห้า ไอ นะที่จะเป็นกลุ่มที่มีการมาแชร์แผนกันนะครับมีเพื่อนๆมาแชร์แผนการมีการพูดคุยเกี่ยวเรื่องปัญหาการเทรดต่างๆสามารถที่จะมาเข้ากลุ่มนี้ในกลุ่ม ไลน์ ก็ได้รวมถึงกลุ่มที่สองครับที่จะเป็นกลุ่ม Discord นะครับที่จะมีทีมงานเนาะคอยให้คำปรึกษาอยู่รวมไปถึงนะครับมีอาจารย์เบลที่จะมาไลฟ์ใน Discord ทุกๆวันจันทร์นะครับมาหาแผนเล่นหาการบ้านเล่นกันซึ่งทั้งสองกลุ่มนี้นะครับลิงก์จะอยู่ที่ใต้คำอธิบายคลิปนี้เลยครับสามารถที่จะไปกดดูและกดเข้ากลุ่มได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่แชมป์เองต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในช่อง I Learn A Lot ครับสวัสดีครับ